สำหรับประตูบ้านนะครับนี่นะครับที่ที่มัน ประตูมันล็อกไม่ได้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขกันนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ก็ต้องมี ไขควงนะครับปากจิ้งจกนะครับ
จะไปกิน เค เอฟ ซี
นี่นะครับ
เออเดี๋ยวพาเด็กๆไปซื้อ เค เอฟ ซี กินในรถ
มันจะมีรอยเดิมอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยเราพยายามดันให้ได้เข้ารอยเดิมเราก็ ไขล็อกเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เราไข มันจะมีรอยอยู่นะครับ เราไขนะครับ
เบาๆหน่อยก็ได้ค่ะคุณลูก
หมุน หมุนให้แน่นนะครับ มันจะมีรอยประตูเดิมอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าประตูล็อกได้หรือเปล่า
ในกระเป๋าไหนเลือกเอาเลย
นี่นะครับลองล็อกดู อ้าวไม่ได้เอ๊ะ ตะกี้ยังได้อยู่เลยเอาใหม่ดิ อ่า นี่นะครับประตูล็อกได้แล้วนะครับ สามารถซ่อมเองได้ง่ายๆเลยนะครับ มีแค่ไขควงตัวเดียว ไม่ต้องไปจ้างช่างให้เปลืองเงินไม่ต้องไปซื้อตัวล็อกใหม่นะครับ นี่ประตูล็อกได้แล้วนะครับ